เราพร้อมไหมครับที่จะเข้าสู่ aec นะครับถ้าเราพร้อมนะครับเราดูด้วยกันนะครับเราจะตกลงเรื่องการสอนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ สรุปแนวความคิดด้วยคำถามสร้างพลังครับ ท่านลองคุยกับคนข้างๆดูนิดนึงนะที่นั่งด้วยกันนี่ฝ่ายเดียวกันใช่ไหมครับ ไม่ใช่ที่นั่งด้วยกันนี่รู้จักกันไหมครับ รู้จักกันไหมครับที่นั่งด้วยกันที่คุยกันได้ไหมครับ พอเรียนกับอาจารย์นี่ต้องคุยกันทั้งชั่วโมงนะ นะครับอ่ะเราลองซ้อมคุยกันหน่อยดีไหมครับก็ลองแนะนำตัวคุยเรื่องดินฟ้าอากาศเมื่อเช้ากินอะไรมาลองดูนะเชิญครับลองคุยกันดูนะครับเพราะเรียนกับอาจารย์ชวนนี่ต้องมีการคุยกันตลอดเวลานะครับลองคุยกันดูนะครับเชิญครับ ขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือกันนะครับการเรียนกับอาจารย์ชวน Training and Group Coaching นะครับจะมีคำถามให้พวกท่านได้คุยกันและเดี๋ยวช่วงบ่ายนั้นจะมีเวิร์กช็อปขึ้นมาในการทำกิจกรรมด้วยกันกิจกรรมของอาจารย์ชวนนะครับจะเป็นกรณีศึกษาของจริงที่เกิดขึ้นมานะครับโดยท่านผู้รู้โดยคณบดีนะครับโดยอธิการบดีในมหาวิทยาลัยของผมเนี่ยนะครับ ท่านเจอประสบการณ์นี้มาแล้วท่านก็มาแชร์ให้นักศึกษาฟังผมก็จด case study นี้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมกิจกรรมสนุกๆในการทำด้วยกันดังนั้นเราวันนี้เราต้องคุยกันตลอดทั้งวันนะครับ ถ้าท่านนั่งกับคนที่คุยไม่ได้เนี่ยท่านย้ายโต๊ะได้นะอาจารย์ไม่ว่าอะไร ถ้าผมบรรยายในห้องเรียนเนี่ยผมจะจับคนคุยกระจายตัวกันเพื่อไม่ให้คุยแล้วก็ต้องจดแต่เวลาเรียนกับสอนพวกท่านเนี่ยให้คุยกันครับท่านอยากนั่งใครนั่งเลยครับ เรียนกับอาจารย์ชวนกินหนมได้นะครับขออย่างเดียวอย่าถึงกับเอาส้มตำมาก็อันนั้นเกินไป ต้องนั่งคุยกันนะถ้าท่านไม่รู้จักหรือไม่สนิทเนี่ยรีบย้ายที่เลยนะครับผมเปิดโอกาสท่านย้ายนะครับอ่ะถ้าเราพร้อมนะครับเราดูวันนี้ด้วยกันนะครับสำรวจแนวคิด ด้วยคำถามสร้างพลังเดี๋ยวระหว่างที่คุยเราย้ายได้นะเราลองคุยกัน4ประโยคนี้ดู งานให้ประโยชน์อะไรกับเรา ทีมงานช่วยเหลือเราในเรื่องอะไร เรารู้สึกดีกับไซเทมในเรื่องอะไรบ้าง ไซเทมมีดีไหมครับ มีใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีนะครับ เรารักตัวเองไหมครับลองคุยกับเพื่อนข้างๆดูครับในหัวข้อเหล่านี้เชิญครับ งานให้ประโยชน์อะไรก็ให้ตังไง ทีมงานช่วยเหลือแล้วไม่เห็นช่วยเลยเป็นแค่ตัว รู้สึกดีกับไซเทมเรื่องอะไรบ้าง เงินเยอะดี โบนัสดีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปรักตัวเองเปล่า มีใครรักตัวเองบ้างครับยกมือ รักตัวเองนะครับ มีใครรู้สึกดีกับไฟเทพบ้างครับอันนี้ยกมือเชียร์หน่อยโอเคเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปเก็บไว้เดี๋ยวมันจะมีผลต่อ KPI คนไม่ยกนี่เดี๋ยวมีปัญหากับองค์กรนะอันนี้อาจารย์บอกข้อสอบเลยนะครับใครรู้สึกดีกับไฟเทพบ้างครับยกมือเป็นหน้าม้าก็หน่อย โอเคครับเป็นแก้วหน้าม้ากันเนาะครับ เรื่องนี้นะครับท่านจะ ไม่ต้องยกนะครับแต่ให้ตอบตัวเองนะครับพูดคุยกับตัวเอง ทีมงานช่วยเหลือเราหรือเปล่าครับเรื่องอะไร แล้วก็งานให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง นะครับอาจารย์ขอย้อนกลับมาคำถามที่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรารักตัวเองกันใช่ไหมครับ เมื่อกี้ยกมือกันแล้วนะครับแล้วก็องค์กรนี่ก็ยกมือมากหน่อย เรายังสูบบุหรี่อยู่ไหมครับ ไหนบอกรักตัวเองไง เรายังเอาหูของเราเนี่ย ไปฟังเรื่องนินทาในออฟฟิศอยู่หรือเปล่าครับ ไหนบอกว่ารักตัวเองไง เขาว่าเรื่องนินทาเป็นเหมือนกับขยะที่เข้ามา เรารักตัวเองจริงหรือเปล่าครับ ปากของเราเนี่ย เมาส์มอย เรื่องที่ดีอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าเราเมาส์มอยในเรื่องที่ไม่ดีไหนบอกรักตัวเองมันก็เท่ากับว่าเหมือนกับขออนุญาตนะครับปากเราเนี่ยมีกลิ่นปากอยู่ เขาก็เลยบอกว่ามีสัตว์บางชนิดอยู่ในปากเราอยู่แล้วเราก็ไม่เคยเอามันออกมา เรารักตัวเองหรือเปล่าครับอันนี้คำถาม เราเริ่มคุยกันแล้วนะครับเราเลยได้เริ่มข้อคิดอะไรบางอย่างหลังจากสองสไลด์เปลี่ยนไป นะครับแนวทางการฝึกอบรมวันนี้นะครับเราตกลงด้วยกันนะครับเป็นการเรียนรู้กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เรียนอะไรครับผู้ใหญ่จะเลือกเรียนมี3ประการนะครับเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ2เอาไปใช้ทันทีนะครับ3นะครับเขาจะประยุกต์เข้ากับตัวเองทันทีนะครับผู้ใหญ่จะเรียนรู้แบบนี้ครับดังนั้นในการสอนนะครับอาจารย์ก็จะบอกออกตัวเลยนะครับแล้วท่านไม่ต้องรู้สึกฟ้องผิดนะครับถ้าผมสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมจะสอนแล้วก็ออกข้อสอบตามที่สอนดังนั้นนักศึกษาต้องจำให้ได้หมดแต่การเรียนของท่านวันนี้นะครับท่านเอาไปประยุกต์ใช้เลือกในสิ่งที่ท่านชอบ แน่นอนครับจะมีช่วงเทรนนิ่งซึ่งอยู่ในเนื้อหาท่าน นะครับผมจะบรรยายไปเรื่อยๆท่านชอบตรงไหนเก็บไว้ถ้าไม่ชอบไหนผ่านไปหยิบลายขึ้นมาเล่นผมไม่ว่ากัน โอเคไหมครับอันนี้คือเรียนแบบผู้ใหญ่ไม่ว่ากันผู้ใหญ่เลือกที่จะรับบางส่วนนะครับให้ท่านเข้าใจตัวเองก่อนเป็นจิตวิทยาการเรียนนะครับระหว่างการเรียนเดี๋ยวท่านจะรู้สึกว่าอาจารย์ ผมหยิบมือถือขึ้นมาเช็คชื่อผิดไหมครับอย่างเงี้ยนะครับสมมตินะ ผมหยิบคือไลน์ขึ้นมาคุยกันผิดไหมนะครับท่านจะรู้ว่าแต่เราอาจารย์ชวนไม่ผิด ถ้าตรงไหนท่านสนใจท่านก็รีบวางมือถือหยุดคุยหยุดวาดการ์ตูนแล้วก็ฟัง ถ้าไหนท่านไม่อยากสนใจท่านก็ผ่านไปอาจจะนั่งหลับนี่เป็นมารยาทนิดนึงก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเรียนของผู้ใหญ่โอเคนะครับชอบมากแบบนี้นะครับเรียนแบบไหนรู้สึกว่ามันใช่มันชอบชอบเชื่อใช่ ท่านก็นำไปใช้ในช่วงท่านเรียนไปมันใช่อยากเรียนชอบอย่างเงี้ย ใช่เลยท่านเอาไปใช้เลยมันจะใช่กับบางคนแล้วมันไม่ใช่กับบางคน อันนี้คือเรียนแบบผู้ใหญ่แล้วท่านก็ไปประยุกต์ใช้ทันที นะครับข้อ2ครับการ coaching เพื่อทุกคนเห็นตัวเองการ coaching ครับคือการถามคำถามยกตัวอย่างที่เมื่อกี้ผมถามไป คนมองผมเป็นมองผมโกรธไหมคนมองท่านต่ำกว่าเดิมท่านโกรธไหมอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการทำให้ท่านนั้นเริ่ม พูดคุยกับตัวเอง เริ่มเห็นตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นยังไง นะครับการบรรยายเพื่อมีการแลกเปลี่ยนมุมมองครับอาจารย์บอกแล้วบรรยายเพื่อแลกเปลี่ยน สิ่งที่ผมบรรยายไปอาจจะไม่ตรงกับใจท่านไม่เป็นไรครับถ้าอาจจะมีข้อโต้แย้งในใจเก็บไว้ก่อนครับผมน้อมรับแค่ข้อโต้แย้งหมดเพราะปัจจุบันองค์ความรู้ในโลกมันเยอะมากจริงๆ สิ่งที่ผมมาแบ่งปันมันเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียว ขององค์ของความรู้ในโลกนี้นะครับการบรรยาย training กับ group coaching เพื่อดึงศักยภาพท่านบรรยายเพื่อท่านเห็นเนื้อหาและแลกเปลี่ยนกับท่านท่านอาจจะบรรยายฟังปุ๊บไม่ได้เหมือนกับอาจารย์มีอะไรดีกว่าไม่เป็นไรครับรับไว้เลยถ้าไม่ตรงท่านก็ไม่ต้องรับถ้ามันตรงก็เสริมความรู้ท่านถ้าท่านไม่รู้ก็รับเข้าไปให้ท่านรู้มากขึ้นนะครับถ้าท่านรู้สึกท่านรู้มากกว่าก็ดีแล้วครับเพราะการบรรยายนั้นสุดท้ายผู้เรียนต้องได้รับนะครับทุกคนคิดถึงศักยภาพของตัวเองเพื่อดึงออกมาใช้ วันนี้คุณมาเรียนเพื่ออะไร วันนี้คุณมาเรียนเพื่อตัวเองหรือเพื่อผมครับ เรียนแล้วใครได้ครับวันนี้ แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ยิ่งสอนยิ่งได้แปลว่าอะไร วันนี้ผมมาเรียนหนังสือครับ พวกคุณเป็นครูผม ผมดีใจครูต้อง เขาบอกว่าคุณนุ่นบอกวันนี้มา120คน โอ้ผมดีใจมากเลยมีวันนี้มีคุณครู120คนในชีวิตของผม หวังว่าผมจะไม่ได้รับอะไรสิ่งดีๆจากท่านกลับไปคนเดียวนะครับ คุณรับหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะเขาการจาก training กับ group coaching ไม่สนใจผู้เรียน ผู้เรียนจะหลับเรื่องของคุณผู้เรียนจะรับรู้เรื่องของคุณ ถามแล้วผู้เรียนตอบเรื่องของคุณถามแล้วผู้เรียนไม่ตอบเป็นเรื่องของ คุณ ตั้งใจเลยหรือเปล่าเป็นเรื่องของ คุณหน้าที่ของอาจารย์ชวนในฐานะโค้ชครับเดินกระบวนการ coaching อย่างเดียว ดังนั้นวันนี้เรียนไปใครได้รับครับ เราได้รับ หวังว่าผมจะไม่ได้รับคนเดียวโอเคนะครับฟังคิดถามเขียนครับแล้วนำไปฝึกฝนแล้วเตรียมประเด็นสำคัญเพื่อนำไปพัฒนาทีมงาน ตกลงนะครับ3สไลด์แล้วผ่านไปแล้วเราตกลงนะครับเรียนตามนี้โอเคนะครับถ้าเรียนไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าไม่ไหวอาจารย์อย่าเอางี้มัน hard ไป ขอกลับมา training ได้ครับอาจารย์มี training มากมายครับมีเรื่องต่างๆเล่าให้ฟังมี case study อุ้ยเต็มไปหมดเลยในคอมเนี่ยมีสไลด์ให้ท่านดูเยอะแยะนะครับไม่ต้องกลัว นะครับถ้าไม่ไหวนะแต่ถ้าไหวอยากจะ coaching อาจารย์อย่างนี้ล่ะชอบ ซาดิส ชอบได้นะครับตกลงกันนิดนึงระหว่างถามมันอาจจะมีคำถามจี้ใจดำ คำถามบางอย่างมันอาจจะรบกวนจิตใจ คำถามบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าถามได้ไงอาจารย์ ไม่โกรธกันโอเคนะครับ โอเคนะเราอยากจะแย่ให้ผมโกรธ ถ้าทำให้ผมโกรธได้3 ครั้งผมจะพาท่านไปเลี้ยงข้าว โอเคไหม ถ้าท่านลองทำให้ผมโกรธได้นะ ก็ทำเหมือนผมที่ผมทำกับท่านไปถามว่าถามได้ไงลองถามอาจารย์ชวนกลับ แล้วลองดูผมจะโกรธไหม ไม่โกรธอาจารย์นะครับตกลงกันนะได้ไหมครับวันนี้ไม่โกรธอาจารย์ได้ไหมครับ ได้นะครับ นะลดความตึงเครียดนิดนึงเนาะเดี๋ยวนี้วันนี้ไม่โกรธผมได้ไหมครับ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ทำกันแบบนี้นะครับ